สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับห่างหายไปซะนานมาแล้วครับแต่ที่จริงเนี่ยสั่งตั้งแต่ สิบสอง สิบสอง แล้วเนี่ย แต่ว่าของก็มาถึงเราเนี่ย น่ากลัวจะอาทิตย์กว่าแล้วครับไม่ได้แกะสักทีว่าไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวเดินทางไปนู่นไปนี่ ไปเหนือมั่งอะไรมั่งนะ ฮะ กลับจากเขาค้อมาไปแม่ฮ่องสอนต่อเออไม่ได้แกะห่อสักทีวันนี้ได้เลิกงามยามดีนะครับ นะเขาห่อถุง ถุงอะไรเนี่ยถุงกันน้ำมาใช่ไหมเนี่ย พลาสติกกันน้ำมาไม่มีอะไรข้างในก็จะมีกล่องอย่างนี้มาแค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดแล้วมีอันนี้เอง นี่ฮะ มีแค่นี้เอง นะฮะเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้ นะฮะแต่ก็ยังดีนะที่ไม่มีการถูกโยนทับ นะไม่มีกวนไม่มีการถูกโยนถูกทับบี้แบนอะไรขนาดนั้นก็ค่อยชั่วหน่อย แกะเลยได้ไหมเนี่ยแกะเลยนะครับ เอ้ามี สายมาให้นะครับเป็น ยู เอส บี ใช้ Type C แล้วเนี่ยเป็นมินินะครับเป็น ยู เอส บี ปกติกับ ยู เอส บี Type A กับมินิ โอเคเอาวางไว้ ในนี้ลองดึงออกมานะครับมัน คือคือคือเนี่ยเหมือนอันนี้เลย นะ นี่เลยก็แค่นี้เองไม่ได้มีการกระแทกอะไรนี่เดี๋ยวขนส่งเขาโอเคนะเนี่ยเราต้องต้องยอมรับนะว่าบริษัทขนส่งเขารับผิดชอบสินค้าดีมากเลยไม่มีไม่มีการโยนทับกระแทกบุบสลายเลยทั้งที่ไม่ได้มีการกระแทกอะไรมาเลยนะครับ ถุงก็เป็นเป็นซองพลาสติกกันน้ำธรรมดาอย่างเดียวนั่นเอง นะฮะ อ๋ออันนี้ก็คือแท่นหมุน แท่นหมุนแท่นหมุนเดี๋ยวดูที่มันมันจะมีแบตเตอรี่ให้มาไหมเนี่ย ไม่มีถ่านไม่มีถ่านมาให้นะครับ มีถ่านแบบมีมีช่องใส่แบต แบตเตอรี่ช่องใส่ถ่านนะสองแบบ แค่นี้อ่ะ นี่คืออะไรเอ่ย หรือว่าอันนี้คือช่องใส่ถ่านอันช่องเดียว นะอันนี้มันคืออะไร ไม่น่าจะเป็นช่องใส่ถ่านนะเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะครับ อ๋อช่องใส่ถ่านนะฮะ ช่องใส่ถ่านมันมีได้สองแบบอันนี้จะใส่ถ่านแบบอะไรเนี่ย แบบก้อนใหญ่นะไอ้หก หกแปดห้าอะไรนั้นหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามันจะใส่ถ่านอะไรได้บ้างอันนี้เป็นใส่ถ่านก้อนเล็ก นะ ใส่ถ่านก้อนเล็ก อ่ามีบอกไหมเอ่ย มีแต่บอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ เอียงเอียงให้ดูให้แสงสะท้อนดูมีขั้วบวกขั้วลบ นะฮะแต่ไม่บอกว่า ใส่ถ่านประเภทไหนอันนี้ก็ มีแค่ขั้วบวกขั้วลบ เออ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะไอ้อะไรหกแปดห้าไอ้ถ่านก้อนใหญ่ๆ แต่ว่า มันไม่มีคู่มืออะไรบอกมาเลยอ่ะ ไม่มีคู่มืออะไรบอกมาเลย แล้วมันใช้ถ่านกี่โวลต์กันแน่เนี่ย เอ่อ ห้าโวลต์นะครับนี่ฮะตรงนี้บอกตรงนี้นะครับ นี่เลย นะ ห้าโวลต์เมื่อใช้ห้าโวลต์ ตรงนี้ก็เป็น สี่จุดห้า ใช่ไหมเฮ้ยถ้าใช้ถ่านธรรมดาก็ หนึ่งจุดห้า สามก้อนก็ สี่จุดห้า แต่ถ้าใช้ถ่านชาร์จก็ หนึ่งจุดสอง สามก้อนก็ สามจุดหก อันนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน ห้า โวลต์ใช้ได้หมดนะฮะก็โอเคโอเคถ้างี้ก็พอได้พอได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปเอาถ่านมาลองกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคเลยครับเราไปหาแล้วเราได้อุลตร้านี่มา อุลตร้าไฟเนี่ย นะครับ เอ่อเบอร์มันอยู่ไหนอะ อุลตร้าไฟมันจะมีเบอร์ของมันอยู่นะ มีบวกมีลบ แน่นี่ไง เบอร์มันเนี่ยหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับก้อนนี้ เก้าพันแปดร้อย มิลลิแอมจริงเปล่าก็ไม่รู้เลยยังไม่ได้เช็คเลยนะฮะแต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะ ดีเป็นมีมีว่างอยู่ก้อนหนึ่งเลยมาลองใช้นะครับส่วนไอ้ก้อนไอ้ก้อน เอ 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 นี่เราไปหาแล้วไม่เจอไม่มี นะครับใส่ซื้อมาเหมือนกันแต่ว่าใส่ไอ้พวกรีโมทไปหมดแล้วก็เลยอันนี้ไม่มีเอาปิดไว้ก่อน นะครับไม่มีไม่มีจะใช้นะครับ เราก็เอาอันนี้มาทดลองแทนนะครับใส่ไปเลย ปั๊บ ปั๊บนะปิดฝา แหมเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ลองดูนะฮะลองดู อ่ะถุงเถิงนี่เอาออกดีกว่าเลยเยอะแยะหมดเลย เอาถุงเอาถุงนี้ออกนะครับเอาถุงเอากล่องออก นะ เอาออกไว้หลบๆอันนี้ก็มานี่เลยนะครับ เราจะทดลองใช้ดูนะฮะทดลองใช้ดูอันนี้เดี๋ยวทดลองใช้ทดลองหมุนใช่ไหมเราก็อันนี้มาเอา อ่าสมมติว่านี่เลยครับอืมอย่าเพิ่งวิ่งอย่าอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราทดลองปรับมุมมา ปรับมุมมาให้เห็นด้านข้าง นะครับให้เห็นด้านข้างนะครับ แอบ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 นี่ให้เห็นด้านข้าง แอบนี่นะครับ ให้เห็นด้านข้างเลย ว่ามันจะทำงานยังไง นี่นะครับนี่นะครับโอ้ยโทษทีครับโทษทีครับ นี่นะฮะ ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวล่างนี่สำหรับใส่ จากไอ้นั่นมานะครับ จากอะแดปเตอร์มา ทีนี้เราเราใช้ถ่านเราก็ใช้อันบนนะครับ โดยกดอันกลาง ใช่ไหม กดกลาง กดทีนึง ปุ่มอยู่ไหน นี่ ป๊อก กดหนึ่งครั้ง ก็โอเคนะครับ โอเค โอเค ถือว่าสินสินค้าเขาโอเคใช้งานได้ปกติ เนี่ยนะครับ ก็จะดูรอบๆคันรถเห็นไหมครับ หมุนดูรอบช้าๆ ถ้าจะเอาเร็ว ก็ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เขาก็จะเร็วขึ้น นะฮะ ดูข้างซ้ายขวาบนล่างดูก้น นะฮะ กดอีกที จะเร็วขึ้นอีกไหมเนี่ย กดอีกที นั่นได้สาม step นะครับ ได้สาม step นะครับ ก็คือความเร็วสาม speed นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ช้าเหมือนเดิม ถ้าจะปิดก็กดแช่ไว้ กดแช่ไว้แป๊บหนึ่งประมาณสักสามวิ ก็จะหยุดนะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้า ถ้าเราทดลองนะครับว่าถ้าหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยทำไง อันนี้ อ่า อันนี้หมุนไปทาง เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้หมุนสลับไปสลับมา อันนี้ปุ่มขวานะครับ ปุ่มอะไรเนี่ย เอ เอส เอ ใช่ไหมครับ ปุ่ม เอ เอส เอ ถ้าเราเอาปุ่มนี้อ่ะ บี แอล เอ้ย อาร์ แอล กดปั๊บ กดนี้หมุนไปทางไหนเอ่ย อ่า หมุนไปทางขวา เขาเรียกอะไร หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปั๊บ อ่า นี่ตามเข็มนาฬิกา นะฮะ ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่าย โอเคครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่งเร่ง speed speed สองแล้วนะครับ เอา speed สาม อีกทีหนึ่ง อ่า ใน speed สามแล้วนะครับ นี่ speed สามก็คือเร็วสุดของเขานะฮะ กดทีหยุดนะฮะ กดแช่ ถ้าจะให้ดับก็ต้องกดแช่เลยนะครับ กดแช่เลย กดอีกที ก็จะเร็วขึ้น เป็น step สอง step สาม นะวนแค่นี้เรายกเลิกการทำงานให้หยุดนิ่ง กดแช่ ปั๊บ หยุด โอเค ไม่มีสวิตช์ปิดไฟนะ มันจะเหมือนกับว่าแบตมันจะ standby อยู่ตลอด ก็โอเคครับ ถือว่า ก็ ครับสำหรับแท่นหมุนนะครับ แท่นหมุน โมเดลหมุน อ่า อะไรล่ะ แท็กตัสเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เอาไว้ดูรอบๆ ให้มันทีเดียวไม่ต้องมาเอา ไม่ต้องเอานิ้วหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ เป็นอันว่าการสั่งซื้อครั้งนี้จาก Lazada ผ่าน ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมา แล้วก็มาดูแกะกล่อง ทดสอบนะครับ ประสิทธิภาพสินค้า นะฮะ มาลุ้นกันว่าร้านค้าจะส่งอะไรของจริงหรือของปลอมมาให้ การขนส่งจะเป็นยังไงก็มาช่วยกันเช็คนะครับ ก็โอเคครับ ขอพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ สวัสดีครับ